สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินสวยๆเลยครับ วันนี้จะเป็นที่ดินที่อำเภอสีคิ้วนะครับ ติดถนนลาดยางราคาถูกมากๆครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะติดถนนลาดยางเป็นถนนเลียบมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สี่สิบสี่ ไร่นะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายถูกๆเลยครับ เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่นะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเนื้อที่ สอง ไร่ สี่สิบสี่ ตารางวา เจ้าของที่เขาคิดแค่ สอง ไร่เองนะครับ บริเวณนี้จะเป็นถนนลาดยางหน้าแปลงที่ดินครับ ถนนลาดยางจะกว้าง แปด เมตรนะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเชื่อมต่อวิ่งเข้าหมู่บ้าน แล้วก็จะวิ่งเข้าตัวอำเภอสีคิ้วนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะใกล้ตัวอำเภอสีคิ้วมากๆครับ ใกล้เพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตร ถึง สิบ กิโลเมตร เท่านั้นครับ เจ็ดถึงสิบ ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเลยนะครับ แมนจะพาไปชมนะครับ บริเวณตรงนี้ครับที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศใต้ครับผม ทิศเหนือกว้าง สี่สิบ เมตรนะครับ ทิศใต้กว้าง สี่สิบแปด เมตร ทิศตะวันออกกว้าง หกสิบห้า เมตร ส่วนทางทิศตะวันตก เก้าสิบสาม เมตรครับผม ด้านในแปลงที่ดินระดับดินจะต่ำกว่าถนนประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ และบริเวณตรงนี้ครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ อยากมาหาทำเลสร้างบ้านสวนบ้านพักอาศัยบ้านตากอากาศนะครับ ทำเลตรงนี้ดีมากๆเลยครับ เงียบสงบนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ บรรยากาศดีมากๆด้วยครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และสำหรับการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะเดินทางง่ายๆเลยครับ สมมุติท่านใดนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับ สามารถขึ้นมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอิน แล้วจะมาลงตรงบริเวณจุดขาขึ้นขาลงตัวอำเภอสีคิ้วครับ ที่ห่างจากที่ดินแปลงนี้นะครับ เพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผม ถ้าหากท่านใดที่อยากมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามและนัดวันเวลาแมนได้นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ใกล้เพื่อนบ้าน ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้ร้านกาแฟนะครับผม และที่สำคัญครับ ที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอสีคิ้วเพียงแค่ เจ็ดถึงสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ บริเวณในตัวอำเภอสีคิ้วครับก็จะมีตลาดสดสุขาภิบาลหนึ่งตลาดสดสุขาภิบาลสองนะครับแล้วก็จะมีตลาดใหม่ครับก็คือจุดบริเวณตรงนี้เลยครับบริเวณตรงนี้จะมีครบทุกอย่างเลยนะครับทั้งสถานีรถไฟ สถานที่ราชการโรงเรียนโรงพยาบาลธนาคารแล้วก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับหรือจะเป็นห้างสรรพสินค้าครับบิ๊กซีโลตัสต่างๆนะครับห่างจากที่ดินเพียงแค่ เจ็ดถึงสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับตัวอำเภอสีคิ้วครับจะเป็นตัวอำเภอที่ใหญ่มากเลยครับระยะทางของตัวอำเภอประมาณสี่กิโลเมตรนะครับบนถนนทางเข้าตัวอำเภอจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งสองข้างทางเลยครับในระยะทางสี่กิโลเมตร และที่ดินแปลงนี้ครับก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชของเราเพียงแค่หกสิบกิโลเมตรเท่านั้นครับห่างจากกรุงเทพมหานครสองร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรนะครับอนาคตถ้ามอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก สร้างเสร็จแล้วเปิดใช้งานนะครับการเดินทางน่าจะประมาณสองชั่วโมงครึ่งก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับจากกรุงเทพมหานครนะครับ และสำหรับท้ายคลิปครับแมนจะบินโดรนนะครับให้รับชมบรรยากาศรอบๆครับว่าที่ดินแปลงนี้สวยและน่าอยู่ขนาดไหนนะครับผมและสำหรับวันนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ แล้วก็คลิปหน้าครับมีที่ดินอำเภอสีคิ้วเนื้อที่สองไร่ราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับแมนฝากติดตามแมนด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ